สื่อต่างชาติวิเคราะห์เกาหลีเศรษฐกิจเริ่มถดถอยหากไม่รีบเร่งแก้ไขอาจถึงคราวอวสาน สำหรับเรื่องราวของเราในวันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวจากทางสื่อต่างชาติที่มีชื่อว่า Economist โดยทางสื่อได้ออกมาวิเคราะห์เศรษฐกิจของเกาหลีใต้เอาไว้ว่าในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเกาหลีใต้เคยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งในมหาอำนาจทางเศรษฐกิจระดับโลก โดยเฉพาะในภาคอุตสาหกรรมเทคโนโลยีชั้นสูงและแบรนด์สินค้าระดับโลกเช่นโทรศัพท์มือถือและยานยนต์แบรนด์ดังๆต่างๆในตอนนั้นเกาหลีใต้สามารถสร้างรายได้และทำเงินตลาดในระดับสากลได้อย่างแข็งแกร่ง เศรษฐกิจในประเทศเฟื่องฟูอย่างไม่หยุดยั้งการส่งออกสินค้าอิเล็กทรอนิกส์และยานยนต์ของเกาหลีใต้ได้กลายเป็นแรงขับเคลื่อนหลักของเศรษฐกิจในประเทศ อีกทั้งยังสร้างชื่อเสียงให้กับเกาหลีใต้เป็นอย่างมากในช่วงนั้น อย่างไรก็ตามนะครับในช่วง 5 ปีที่ผ่านมาสัญญาณของการชะลอตัวทางเศรษฐกิจเริ่มปรากฏขึ้น นักวิเคราะห์เศรษฐกิจต่างชาติได้ตั้งข้อสังเกตว่าเศรษฐกิจของเกาหลีใต้กำลังอยู่ในสภาวะซบเซา และแม้ว่าจะไม่ได้เผชิญกับวิกฤตในทันทีแต่แนวโน้มของการเติบโตทางเศรษฐกิจได้หยุดชะงักเป็นเวลานาน และหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจเกาหลีใต้นั้นก็คือการขยายตัวของคู่แข่งจากต่างประเทศโดยเฉพาะจากประเทศจีนและญี่ปุ่น ซึ่งได้ก้าวขึ้นมาแทนที่เกาหลีใต้ในด้านอุตสาหกรรมประเทศจีนสามารถผลิตสินค้าที่มีความทันสมัยและเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าได้ในราคาที่ต่ำกว่าซึ่งทำให้สินค้าของเกาหลีใต้เริ่มสูญเสียความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกในขณะเดียวกันญี่ปุ่นซึ่งเป็นประเทศที่มีเทคโนโลยีชั้นนำมาก่อนหน้าพวกเขาก็เริ่มเร่งพัฒนาและฟื้นฟูอุตสาหกรรมของตนจนกลับมาเป็นคู่แข่งสำคัญของเกาหลีใต้ได้ในหลายๆด้านทางด้านธนาคารกลางของเกาหลีใต้ได้ออกมาคาดการณ์ว่าหากไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือการปรับปรุงนโยบายเศรษฐกิจที่สำคัญเกาหลีใต้อาจเผชิญกับภาวะเศรษฐกิจถดถอยภายในปี 2040 แม้ว่าเกาหลีใต้จะมีเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยและความสามารถในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆได้อย่างยอดเยี่ยม แต่การปรับตัวให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงในโลกธุรกิจระหว่างประเทศยังคงเป็นความท้าทายที่ยิ่งใหญ่อุตสาหกรรมยานยนต์และอิเล็กทรอนิกส์ที่เคยเป็นจุดแข็งของเกาหลีใต้ในตอนนี้นะครับกำลังเผชิญกับแรงกดดันจากทั้งคู่แข่งและการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยีเช่นรถยนต์ไฟฟ้าและเทคโนโลยีซึ่งประเทศอื่นๆได้เริ่มนำมาใช้และพัฒนาได้นำหน้าไปอย่างรวดเร็วในขณะที่หลายประเทศพยายามสร้างฐานเศรษฐกิจที่มั่นคงเกาหลีใต้ก็ต้องหาวิธีที่จะรักษาและเสริมสร้างศักยภาพทางเศรษฐกิจของตนการลงทุนในเทคโนโลยีขั้นสูงและการพัฒนานวัตกรรมใหม่ๆนี่ยังถือเป็นหนทางหนึ่งที่อาจช่วยให้เกาหลีใต้กลับมามีความสามารถในการแข่งขันในตลาดโลกได้อีก อย่างไรก็ตามครับปัญหาที่เกาหลีใต้กำลังเผชิญอยู่นั้นไม่ใช่สิ่งที่สามารถแก้ไขได้ในระยะเวลาอันสั้นพวกเขาจำเป็นต้องมีการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจในระดับลึกในตอนนี้รัฐบาลเกาหลีใต้กำลังสร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการพัฒนานวัตกรรมและสนับสนุนการลงทุนในอุตสาหกรรมใหม่ๆที่มีศักยภาพในการเติบโตในอนาคตจากข้อมูลทั้งหมดนี้หลายคนนะครับจะเห็นได้ว่าเศรษฐกิจเกาหลีใต้กำลังเผชิญกับทางแยกสำคัญหากพวกเขาไม่รีบปรับตัวและหาทางแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนี่ก็อาจจะต้องพบกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งใหญ่ที่ไม่เพียงแต่จะส่งผลกระทบภายในประเทศ แต่ยังอาจจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศได้อีกด้วย ครับผมและหลังจากที่คลิปวิดีโอนี้ได้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็ทำให้มีชาวต่างชาติได้เข้าไปแสดงความคิดเห็นกันเอาไว้เป็นจำนวนมาก เดี๋ยวเราลองไปฟังกันดูครับว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อประเด็นนี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกบอกว่า ปัญหาใหญ่ที่สุดสำหรับเกาหลีใต้คือหนี้ครัวเรือนต่อ GDP ซึ่งมากกว่า 100% อย่าตกกับตัวเลข BS ที่รัฐบาลเกาหลีให้ไว้และตลาดที่อยู่อาศัยจะพังในไม่ช้านี้ ความคิดเห็นท่านต่อไป เกาหลีใต้พึ่งพาการส่งออกเป็นอย่างมาก และเมื่อเศรษฐกิจโลกชะลอตัว โดยเฉพาะในจีนซึ่งเป็นหนึ่งในคู่ค้ารายใหญ่ที่สุดอุปสงค์จึงลดลงอย่างรวดเร็ว สิ่งนี้ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมหลักๆ เช่น เซมิคอนดักเตอร์และรถยนต์ ความคิดเห็นท่านต่อไป เพื่อแก้ไขปัญหาการถดถอยทางเศรษฐกิจของเกาหลีใต้ ให้คุณความคุ้มครองผู้หญิงให้เท่าเทียมกันจากการรุกรานและการล่วงละเมิดภายใต้กฎหมาย และพวกเธออาจจะเต็มใจที่จะออกเดทและแต่งงานมากกว่า นี่ถือว่าเด็กต้องรับผิดชอบต่ออาชญากรรมที่พวกเขากระทำ และคู่สมรสอาจเต็มใจที่จะรับพวกเขามากกว่า อนุญาตให้มีเสรีภาพในการพูดทางออนไลน์ และในที่สาธารณะ รวมถึงการวิพากษ์วิจารณ์ผู้มีอำนาจ และความคิดเห็นของประชาชน อาจทำให้เกิดการปฏิรูป การขจัดกฎระเบียบที่ป้องกันการผูกขาด จากการแข่งขัน จะทำให้เกิดโอกาสนวัตกรรม และความกระตือรือร้นของแต่ละคนที่ต้องการการเจริญรุ่งเรือง ความคิดเห็นท่านต่อไป เกาหลีใต้พวกเขาใช้เงินของรัฐบาลจำนวนมากในทุกปี เพื่อพยายามจัดกับการล่มสลายของประชากรที่ใกล้จะเกิดขึ้น พวกเขามีอัตราการเกิดต่ำที่สุดในโลก และพวกเขากำลังสร้างเมืองหลวงใหม่ เพื่อพยายามแก้ไขปัญหาหนี้เกาหลีใต้ขนาดนั้นเลยเหรอ ความคิดเห็นท่านต่อไป เกาหลีจะไม่เติบโตอีกต่อไป เพราะพวกเขาไม่สามารถแข่งขันอะไรได้อีกต่อไป เหตุผลใหญ่คือจีนไม่ว่าเทคโนโลยีหรือแบรนด์ของเกาหลีจะแข่งขันกัน แบรนด์และเทคโนโลยีของจีนต่างก็รับประทานอาหารกลางวันเหมือนกัน ความคิดเห็นท่านต่อไป เกาหลีจะมีปัญหาบริษัทต่างๆ กดดันให้ทำงานสัปดาห์ละ 70 ชั่วโมง คุณคิดว่าสังคมเกาหลีสามารถทนรับภาระจากความโลภขององค์กรแบบนั้นได้หรือไม่ โลกจำเป็นต้องให้บริษัทต่างๆ อยู่ในที่รกร้างของตน ความคิดเห็นท่านต่อไป สาเหตุที่เกาหลีล่มสลายก็เพราะพลังสังคมนิยมที่ติดตามเกาหลีเหนือและจีน ในขณะที่กลุ่มอนุรักษ์นิยมพยายามพัฒนาเศรษฐกิจ พวกเขาเข้าควบคุมสถาบันการศึกษา สื่อสิ่งพิมพ์การศึกษาและวัฒนธรรม โดยค่อยๆหันประชาชนไปทางซ้าย ในที่สุดพวกเขาก็เข้ายึดอำนาจ และทำลายระบบสังคมอย่างไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้ ปัจจุบันสื่อและระบบตุลาการของเกาหลีกำลังมุ่งหน้าสู่เส้นทางที่จะทำลาย ในที่สุดพวกฝ่ายซ้ายยอมรับว่าแม้ว่าพวกเขาจะก่ออาชญากรรม พวกเขาก็จะไม่ถูกลงโทษ ความคิดเห็นท่านต่อไป เช่นเดียวกับญี่ปุ่นมันก็จะสูญเสียโมเมนต์ไม่ช้าก็เร็ว เนื่องจากทั้งสองประเทศถูกจำกัดด้วยขนาดของที่ดินและทรัพยากรที่มีอยู่มากมาย ในทางกลับกันจีนและสหรัฐอเมริกามีพื้นที่ขนาดใหญ่สำหรับการขยายอุตสาหกรรม และทั้งสองแห่งมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ แต่สหรัฐมีอำนาจเหนือกว่าในด้านพลังงานสำรอง ในขณะที่จีนมีความได้เปรียบในด้านแร่ธาตุหายาก ดังนั้นการต่อสู้ยังคงดำเนินต่อไป หากจีนเข้ายึดไต้หวันด้วยกำลัง พวกเขาก็จะได้เปรียบอย่างมากในด้านความได้เปรียบทางเทคโนโลยี ความคิดเห็นท่านต่อไป วัฒนธรรมการทำงานที่เป็นพิษไม่มีสวัสดิการ ค่าครองชีพสูงการทุจริต เจ้าหน้าที่ปกปิดเหตุการณ์และรัฐบาลสงสัยว่าทำไมพลเมืองของตนไม่แต่งงาน และเลี้ยงดูครอบครัวในประเทศและตั้งถิ่นฐานในประเทศอื่น ความคิดเห็นท่านต่อไป ทุกวันนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับเศรษฐกิจเกาหลีเยอะมาก แต่ฉันไม่อยากดูหรือฟังเลย อย่างไรก็ตามหากบุคคลเห็นเฉพาะสิ่งที่ตนต้องการเห็น และได้ยินเฉพาะสิ่งที่ต้องการได้ยิน และปฏิเสธความเป็นจริงเขาก็ไม่มีวันพัฒนาได้ อย่างไรก็ตามเป็นความจริงเช่นกันที่บางครั้งมีเนื้อหาคลิกเบตจำนวนมาก ที่สร้างข่าวลืออันเป็นเท็จซึ่งไม่มีพื้นฐานเลย เพราะเรารู้ว่าอนาคตของเราไม่ได้สดใสเสมอไป นอกจากนี้เนื่องจากเรากำลังเผชิญกับความเป็นจริง และแสวงหาวิธีแก้ปัญหา อย่างน้อยเราจึงรู้ว่าสิ่งใดจริงและสิ่งใดเท็จ แต่ในตอนนี้เกาหลีกำลังตกอับเป็นอย่างมาก ความคิดเห็นท่านต่อไปจำนวนวิดีโอและบทความข่าวที่มีชื่อเข้าเกณฑ์เช่นด้านมืดของเกาหลี หรือการล่มสลายของเกาหลีเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา แน่นอนว่ามีบางประเด็นที่ถูกต้อง อีกประการหนึ่งคือเกาหลีเป็นเศรษฐกิจที่เพิ่งเป็นที่รู้จักในระดับสากลเมื่อเปรียบเทียบกับญี่ปุ่น ซึ่งเป็นประเทศทุนนิยมที่ก้าวหน้ามายาวนาน และจีนซึ่งมีประชากรและตลาดมากที่สุด นี่มันก็เหมือนกันในทุกที่ในโลกคนที่ดูอ่อนแอว่าจะถูกวิพากษ์วิจารณ์ แน่นอนว่าฉันไม่ได้พยายามที่จะบอกว่าไม่มีปัญหาในสังคมเกาหลี ฉันคิดว่ามันสำคัญกว่าสิ่งอื่นใดที่จะเห็นแก่นแท้ของปัญหา วิธีแก้ปัญหาที่เหมาะสมกับสังคมเกาหลีคุณจะต้องปรับตัวให้เข้ากับชาวโลก ความคิดเห็นท่านต่อไป ญี่ปุ่นให้ของขวัญแก่เกาหลีด้วยเงินและเทคโนโลยี แต่สิ่งที่พวกเขาทำคือจมอยู่กับอดีต และเพิกเฉยต่อของขวัญจากญี่ปุ่น ญี่ปุ่นมีหลักฐานทางเทคโนโลยีที่จะเติบโตไม่ใช่เกาหลี ความคิดเห็นท่านต่อไป นี่คือปัญหาของเศรษฐกิจเกาหลีใต้ในปัจจุบัน เช่นเดียวกันกับที่เคยพูดให้กับประเทศไทย ประเทศที่อยู่ติดกับเศรษฐกิจสหรัฐ ซึ่งอยู่ในความระส่ำระสายครั้งใหญ่ ความคิดเห็นท่านต่อไป ตอนนี้ปัญหาที่เราเผชิญอยู่ก็ชัดเจนแล้ววิดีโอชี้ให้เห็นได้ดี ปัญหาที่เกาหลีต้องแก้ไขตอนนี้คือจะสามารถยกระดับโครงสร้างเศรษฐกิจปัจจุบันขึ้นไปอีกระดับได้หรือไม่ นี่เป็นคำถามที่ว่าเราสามารถมุ่งมั่นที่จะเป็นผู้นำในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง และพัฒนาความสามารถในการแข่งขันในสาขาใหม่ได้หรือไม่ นี่เป็นงานที่ผู้เชี่ยวชาญคนใดรู้ในเกาหลี ปัญหาที่ใหญ่ที่สุดคือความไม่มั่นคงของความเป็นผู้นำทางการเมือง ฉันมั่นใจว่าหากเราสามารถเอาชนะสิ่งนี้เกาหลีจะสามารถค้นพบหนทางแห่งความหวังอื่นได้ ความคิดเห็นท่านต่อไป เกาหลีใต้เป็นประเทศที่ได้เดินตามเส้นทางที่ไม่มีประเทศอื่นในโลกได้เดิน ดังนั้นการถกเถียงครั้งนี้จึงไม่เกิดผล เราควรเฝ้าดูและเรียนรู้ว่าเกาหลีใต้รับมือกับวิกฤตนี้อย่างไร เมื่อก่อนมีแต่จีนเท่านั้นที่เรียนแต่ตอนนี้หวังว่าทั้งโลกจะได้เรียนรู้จากเกาหลีใต้ ความคิดเห็นท่านต่อไป ฉันคิดว่าเศรษฐกิจเกาหลีใต้เริ่มแข็งแกร่งขึ้นในแต่ละวัน และคาดว่าจะเข้าครอบครองและกลายเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งในอนาคตอันใกล้นี้ และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียนนะครับ แล้วทุกท่านล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้างต่อวิดีโอนี้ ก่อนจากกันไปในคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ